นะ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ จริงๆความว่างมีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้วนะแต่เพียงแต่เราไม่เคย สังเกตสักทีนะ ในขณะที่ผมไม่พูดเนี่ย เห็นไหมฮะ มันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็เป็นความว่างที่มัน ไม่ต้องมีภาษาไม่ต้อง อะไรแต่เรารู้หมดทุกอย่างเลยฮะรู้หมดทุกอย่าง นะครับ ธรรมะก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละฮะถ้าเราจะเอา เอามรรคเอาผลจริงๆนะ แค่นี้พอนะฮะ อยู่กับความนี่แหละอยู่กับความว่างที่ ไม่มีภาษาแต่เรารู้หมดทุกอย่างนะฮะ ยกขึ้นมานี่ก็รู้ว่าคืออะไรนะฮะ อันนี้ก็รู้ คืออะไรและจะใช้ยังไง